ฝากติดตามช่องเลยนะครับ
เดี๋ยวหันรอ
เสี่ยก้อง Channel
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เพิ่งได้เปิดดอก กระเป๋าสะพายกะจักใบ
50 ใบ
50 ใบกับเสี่ยอีก100โตตอนนี้แจกทีมงานไปแล้ว90โตเหลือ10โต
ได้ไหม
ทีมงานหลาย
อันนี้เหนียว
ยัง
เดี๋ยวครับ
ยัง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 
ยังนี่ยังนี่
เป็นยังเป็นยัง
เป็นยัง
ของขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ลบแนวเฮียสวัสดีครับพอกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
ไอ้อย่าซนดิ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับ ช่องเฮียตั้มหำต่งเนาะครับมื้อนี้โอ้ยขอบคุณเสี่ยก้องเลยครับเสี่ยก้อง
ครับ
ขอบคุณครับ
เปิดช่องไหม เอาเนี่ยโอ้ยเอาเนี่ยมาฉลอง
กินอย่างเดียวเลย
เอาเนี่ยมาฉลอง
ครับ
ขอบคุณเสี่ยก้องครับฝากติดตามช่องเลยด้วยครับ
เดี๋ยวหันรอ
เสี่ยก้อง Channel
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เพิ่งได้เปิดดอก เห็นไหมครับเสี่ยนี่ อันนี้เสี่ยระยะเผาขน
ระยะเผาขน
มาเป็นทีมครับผมเพิ่งปล่อย เพลงระยะเผาขนไปของกิษณะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็สิมาจูไอ้
ฉลองฉลอง
ฉลองปล่อยเพลง
ฉลองปล่อยเพลง ขนาดฉลองนี่นี่
เขาชี้ว่าตรงนี้ตรงนี้
เราต้องรู้ล้านสิขนาด
แนะนำตัวนะครับ
จริงผมไม่เป็น
ผมครับ ฝ้ายเลยครับ สุดหล่อประจำทีมงาน
หยาบหยาบ
โอ้เสียกล้อง
นี่เสียกองสร้อยให้เอง
ผู้ใดอยากได้เสียเนาะครับ เสียระยะเผาขนนี่
เจ้าซอยทีไหม
กดไลค์กดแชร์ไปแล้วแคปส่งใน
ชอบซอย
เฟซนะครับ
สิไล่แจกให้เบิ้ลมา
ในแจกให้เบิดแล้วครับมีทั้งหมด100ตัวมันบ่กิษณะ
เขาเทียระบังนี่คือ
100ตัวกับกระเป๋าสะพาย
เต็มๆนะ
แม่นครับกระเป๋าสะพาย
เน้นกระแทก
กับกระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายกะจักใบ
50 ใบ
50 ใบกับเสียอีก100โตตอนนี้แจกทีมงานไปแล้ว90โตเหลือ10โต
ได้ไหม
ทีมงานหลาย
ทีมงานหลาย
ระยะเผาขนครับ แช่ไปแล้วก็แคปหลักฐานมาแต่ว่าค่าส่ง เสียเองเด้อพี่น้องเด้อ60 บาทเนาะค่าส่ง
ประมาณนั้นครับผม
ครับค่าส่งเสียเอง แต่ว่าเสียนี่ให้ฟรี โอ้สินสดๆเลย
ครับขาตีซี่ครับขาตีซี่
อู้เสียกล้องต้อนรับผม
มาดิมา
ครับ
เขามาดิ
มา4 โมงแลง
โอ้
โอ้ย
โมงแรง
บัทันบัทัน บัทัน
สุดยอดครับ
เพราะว่ามาแล้วก็จังได้ก็
ก็ตรง
นี่จัดให้อ้ายไส้เลยนี่
อ๋อให้เสียกล้องเลยเนาะ
ครับผม
ให้เจ้ามาแล้ว
ฝ่ายก่อน
ตุคำยังไงนี่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยว กล้องอยู่ทั้งพุ่น โทษเด้อครับ โทษเด้อไอ้ เจ้าจังสิ
อันนี้เหนียว
ยัง
กัดมือ
ยัง
ยังบ่
บนเนื้อปานใด เดี๋ยวครับ
ยัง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 
ยังนี่ยังนี่
เป็นยังเป็นยัง
ของขึ้น
ตัวได้เกือบไม่แล้ววังหัน
ของขึ้น แซ่บแซ่บ
เป็นไงครับแซ่บโอ้เสียดเนาะ
โอ้ยมันเป็นน้ำหวาน
จะว่าวันเย็นบ่
แซ่บเนาะ หัวแตกหัวแตก
เจ้าไม่รีบบ่
ผสมมันจะมา
สุดยอดเลย
ปากแตก คนก็ได้
เป็นเม่น กินยังดอก
คิวเจ้าคือแตก คิวแตก มื้อนี้เฮาอยู่ไส
อยู่ไอ้ทุ่งนาของเสี่ยก้องเขา
อยู่ตรงหน้าเสี่ยก้องฝากไว้นำเด้อครับผู้ใดโอ้ธุรกิจหลายอย่างครับเฮ็ดหยังแน่หลักๆไอ้
หลักๆนะครับอันผมมันขายพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอุปกรณ์พวกเครื่องชงกาแฟน้ำเข่านะครับ ครับผม
อ๋อชงกาแฟ
ครับผม
สูตรเจ้าของเองบ่ครับ
ขายเครื่องมีสูตรให้น้ำครับ
ขายเครื่องมีสูตร
มีสูตรให้น้ำครับ หลักๆครับ
อายุน้อย100 ล้าน
ครับ
อายุน้อย
สาธุครับไก่แล้วครับหนีไก่ฮอนแล้วครับ
เพิ่นก็เลยสนใจนะเพิ่นว่างๆเพิ่นก็เลยสนใจแบบว่าอยากเฮ็ด YouTube นำโอ้ยน้ำลายฟง
แซ่บ
เพิ่นอยากเฮ็ด YouTube นำก็เลยเปิดช่องให้เพิ่นว่าเสี่ยก้อง
Channel ครับผม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วย
มื้อนี้ก็ไอ้ไฟก็ได้ไอ้ไฟมา
ขอบคุณในฝ่ายแล้วหลายครับ
ครับ
เนื้อตั้มบุญเติม
เฮ้ยเห็นมาขาขนาดนี้ผม
ทีมงานนะครับ
จองเลยนี่ จองปิ้ง
ขันหน้าสายก็นี่มันเนา
มึงหลายเดือนเลยมาสาย
อย่าบอกผมจะป้อน
หิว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  ล็อกคอ
ล็อกคอ
บับบับ
บีบ หักแห้งไอ้ไฟไอ้ไส้ครับผม
อย่าหักกูเถอะ
อย่ากูเถอะ
หักกูแล้ว
เป็นไงบุญเติมโอ้ยบุญเติมกับหนาปิดเอ้า ใส่ให้เพิ่นเบิ่งครับโอ้โอ้เบิ่งหนาบุญเติม
นี่
เกี่ยวกับแซ่บแซ่บน้อง
โอ้นะ
ให้ถามในเพลงคือมาแห้งใช่ปะ
นี่ครับ
เพลงไอ้ ระยะเผาขนขึ้นมาแห้งแท้
บ่แห้งจังไดเอาขึ้นรถมา เหยียบ220นะ
เออ
ฉันไม่สนหรอกว่า
เดี๋ยวให้
สดบ่สดบ่ครับ
จังไดก็ให้มันลองให้ฟังเนี่ยมันลองจังได
ลองสวยฟัง
เดี๋ยวเลยครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเพลงระยะเผาขนนะฮะเพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆเลยวันนี้นะฮะ ที่อ้ายฮักเจ้ามันยังบ่พอแม่นบ่ อ้ายดีบ่พอหรือว่าเจ้าพอบ่เป็น อ้ายบ่ได้ตาบอดบ่ต้องมาเฮ็ดให้เห็นเจ้าเห็นอ้ายเป็นอีหยังเห็นอ้ายเป็นหมาหรือว่าไอ้โง่คือควายเจ้าจึงใจร้ายฆ่าอ้ายยังเลือดเย็น ในระยะเผาขนที่เจ้ามาเฮ็ดให้เห็น
เดี๋ยว ไม่ไปแช็กว่ากูจะเผาขน
อ้ายเจ็บจนน้ำตากระเด็น คือเหตุการณ์ใด
มัน โอ้สิแซงขี้เรากูได้นี่
สุดยอดสุดยอด
สิแซงขี้เรากูได้นี่
ฝากไปด้วยแล้วกันครับผม
บ่ทันดอกโอ้อันนี้ก็ร้องเพลงเพลงเจ้าเพลงหยังก็ไอ้
ขี้เรากูไงสิแซงเรา
ขี้เรา ไอ้เป็นแค่คนขี้
ลองมาอย่างเดียวครับ
ขี้เราสิว่าอีหยังก็ไม่คือมีเพียงแค่ใจเน่าๆบางคนนั่งเหงาอยู่ซื่อๆ
เรา
ต้องไปหาฟังที่นู่นเอง
โอ้ยจะล้านวิวแล้ว
ฮะ
สิล้านวิวแล้ว
สุดยอดเลย
ถ้าไม่ได้ทีมงาน
ล่าสุด
เฮียตั้มหำต่งไปช่วยก็คงไม่มาจุดนี้ได้หรอกก็ต้องขอบคุณน้องเขา นะสั่งให้กูเดินมากูก็มา
จุดใด บูซึ่ง
8 โมงเช้า7 โมงเช้ากูก็มาถึง
บ่ต้องประชดได้ขอโทษแล้วโอ้
พอมาถึงปั๊บมันก็
ขอโทษแล้ว
กูก็ไม่ว่าอะไรกูว่ากูเห็นน้องนุ่งกูก็เฉยๆกูก็ไม่ได้พูดอะไรหรอก นี่กูไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย
ครับ
เลือด
นาฬิกามีเลือดพร้อมมัน นะฝากไว้
เสียบ่ครับเสี่ยก้อง
สุดยอดเลยครับ
โอ้สุดยอดขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ
หลายๆ
กับความแสบความนัวคือเรา
ครับ
อย่าว่าสันว่าสีเด้อ
ครับ ครับ
ห้องน้ำอยู่ไส
<laughs> ห้องน้ำ
นี่ไปอาบน้ำบ่
ข้างในครับ
จะล้างตัว
แต่ว่าน้ำอะไรเนี่ย
นี่ เอ้ามันเป็นยังไงนี่
ตากล้องน้ำมืด
น้ำมืดเอาน้ำมืดบ่เฮ้ยน้ำมืดบ่ ไม่เป็นไร
อ่า
มันสิมีอยู่ผู้หนึ่ง
ฮะ ที่มันสิปราบลุงตู่ได้
มันไม่ไหนอ่ะ อ้าวโอเค
เอาครับฝากไว้น้ำนะครับขอบคุณเสี่ยก้องหลายๆนะครับมื้อนี้จัด
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเฮียตั้มกับทีมงาน
ทริปใหญ่เลยพุ่นเต็มมาญะ
แมน
มาเบิด
บรรยากาศดีแห้ง
มื้อนี้
ครับ
บรรยากาศดีสุดๆ
ขอบคุณหลายๆอันได้ขายงวดเหลืออีก3ขาเอา
พุ่นนี่
ฝากเอากลับน้ำได้นะครับ
ผมอยากได้ตัวในคอกคุณนะครับ คุณนะตัวในคอกนะ
มึงกูเห็นไอ้ลูกน้องเขา
อัน
ฝนกระสุนแซวมึงเอากาวเมื่อบ่ กูเล่นกูยังบอกกาวอยู่นี่เล็บตีนกูเอาเพื่ออะไรบ่ซุปกูว่าสิซุปอันตีนงัวอยู่นี่
เอามื้อนี้ครับพ่อไปซ้ำนี่แหละครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพ
ครับผม ครับ
ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับอย่าลืมเด้อครับฝากช่องเสี่ยก้อง
อ่า ครับผม ครับผม
เสี่ยก้องนำเนี่ยโอ้ยบุญเติมมีแต่เลือดเลยว่ะ
ฝากน้ำได้ด้วยครับเด้อครับ
กอง Channel
เสี่ยก้อง
ครับผม
Channel
อ่ะ
ครับผม
น้ำไฟไม่ขาดน้ำเนาะ
เดี๋ยวสิได้เห็นกันเรื่อยๆครับ
ครับ
ไอ้ไฟไอ้เสียกล้องโอ้รับรองม่วนกรุ๊บ
มวนอยู่นี่
ครับ
จะเป็นที่พักพิงของยูทูบเบอร์สิอยู่นี่แหละครับบรรยากาศดีแฮะ
ครับ
แม่นครับ
ครับ
นะครับ
ช่วงนี้กำลังสิเฮ็ดหม่องกินน้ำนะครับ
ครับ
ให้พวกเขาบ่
เพิ่นหม่องกินเหล้าบ่แม่นหม่องกินน้ำโอ้ยเว้าผิด
เราโอ้ย
เดี๋ยวอัน
สาน้ำ
7 เมตรครับ
ปอด
ก็อันก้อนเขา มองกินต้องใส่ชูชีพก่อนนะครับ
ตาย
กดเล็กต้องใส่ชูชีพเขาฟ้าครับ
อย่าซี่กันนะครับเวลาลงน้ำนะครับปลาเขาจะตายนะครับฝากด้วย
ครับ
เอามานี่กับพ่อไปสำเนียงนะครับการกระทำในว่าจาได้บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้น้ำเด้อครับ
ครับผม
อ๋อหนีตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป